สวัสดีครับ พบกันแล้วครับกับรายการ filmniyomtv นะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เรามีกิจกรรม Film Photo Sunday นะครับ ก็คราวนี้เป็นครั้งที่หกแล้วนะครับ ก็ตอนแรกเลยเนี่ย กะว่ามาไม่ทันแน่นอน เพราะว่าไปทำธุระที่อำเภอปายนะครับ แล้วก็ กะว่าถ้ามาไม่ทันก็คงไม่ได้ไป แต่ว่าโชคดีมากครับ มาร่วมกิจกรรมทันนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้นะครับ มีเพื่อนๆน้องๆนะครับ มาร่วมกิจกรรมเยอะเลยนะครับ ก็ที่ดีไปกว่านั้นคืออากาศดีแสงดีนะครับ ช่วงแสงเย็นเนาะเป็นสวนสาธารณะสวนบกหาดนะครับ อยู่ในคูเมืองนี่เองก็ ได้ฟิล์มตัวหนึ่งมาใช้นะครับ ทาง Forfunfilm ให้ฟิล์ม Lomo นะครับ Lomography ร้อยมาให้บอยใช้นะครับ ซึ่ง Iso หนึ่งร้อยเนี่ย เหมาะกับสภาพแสงนี่เลยนะครับ ปกติเนี่ยเราจะใช้พี่บอยจะเป็นคนที่ชอบใช้ฟิล์ม Iso สี่ร้อย นะครับ โดยเฉพาะช่วงแสงเย็นนะครับ แต่คราวนี้นะครับลองใช้ Iso หนึ่งร้อย นะครับ Iso หนึ่งร้อย กับสภาพแสงช่วงเย็นที่มีแดดด้วยมีแดดด้วยนะครับ มีมีแดดแล้วก็แสงสวยมากๆนะครับ ฝนไม่ตกอันนี้เป็นอะไรที่โชคดีมากนะครับ ก็มีน้องน้องเพนนะครับมาเป็นนางแบบให้เรานะครับ ก็กิจกรรมสนุกสนาน แล้วก็ คลิปนี้นะครับพี่บอยเอาภาพตัวอย่างจากฟิล์ม Lomo ร้อยที่ว่าเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกันว่า ฟิล์มตัวเนี้ยถ่ายทอดสีออกเป็นยังไงนะครับ ถ่ายทอดสีโทนภาพออกมาเป็นยังไงนะครับที่สำคัญวันนี้นะครับล้างสแกนที่ Forfunfilm นะครับ แล้วก็ ไปดูรูปกันว่าภาพที่ออกมาในวันนั้นจะเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลย ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรูปที่ได้ดูกันนะครับหลายคนน่าจะชอบนะครับสำหรับฟิล์ม Iso หนึ่งร้อย จาก Lomo นะครับ Lomography นะครับ สีค่อนข้างจะแบบว่าให้ความสดนะครับ แล้วก็พี่บอยช่วยใช้แสงให้ over ไว้หนึ่ง stop นะครับ เพิ่มความใสให้กับภาพนะครับ ก็หลายคนที่ยังไม่มีโอกาสยังไม่เคยได้ลองใช้นะครับ พี่บอยแนะนำว่าไปลองหาซื้อมามาใช้กันนะครับสำหรับ Lomography ร้อยนะครับ คือจริงๆในในในตลาดเนี่ย Iso หนึ่งร้อยเนี่ยมันก็จะมีหลายตัวเนาะอย่างเช่นอ่า Kodak Pro Image ร้อยนะครับ Fuji Color ร้อยกล่องขาวอะไรเงี้ย แล้วก็ Lomography ร้อยตัวเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นตัวแนะนำเลยก็ว่าได้ ถ้าใครอยากเห็นภาพแล้วชอบสไตล์นี้โทนนี้นะครับ แนะนำว่าไปลองหาซื้อมาใช้กันดูนะครับ ถึงตอนนี้แล้วนะครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่บอยด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสคราวหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับ จะมีอะไรเพิ่มเติม จะมีฟิล์มตัวไหนน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวพี่บอยจะมาแนะนำให้ดูกันนะครับ เพราะความทรงจำมีความหมาย ภาพถ่ายจึงมีค่า แล้วพบกันครับ